มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูแกงไก่หน่อไม้ดองค่ะพี่น้อง หน่อไม้ดองที่เราเฮ็ดไว้มื้อนั้นนะคะ นี่หลายมื้อแล้วค่ะพี่น้องยังขาวอยู่เลย เป็นสูตรของแม่ใหญ่เองนะคะใครอยากเอาไปเฮ็ดตามก็เฮ็ดได้เด้อค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้สิแกงใส่ไก่นะคะ เมนูนี้เป็นเมนูโปรดของพ่อใหญ่ยันค่ะ
หน่อไม้ดองที่เราทำกันวันนั้นวันนี้เป็นหน่อไม้ดองหน่อไม้เปรี้ยวเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะวันนี้แม่ใหญ่ก็สิพาทุกคนนะคะ มาทำแกงไก่หน่อไม้ดอง หรือแกงไก่หน่อไม้ส้มนั่นละจ้าพี่น้องค่ะนี่ขาวอวยซวยดีคักขนาดพี่น้องบ่ดำบ่แหล่เลยเด้อค่ะไผอยากได้สูตรก็เอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะคลิปก่อนที่แม่ใหญ่เฮ็ดให้เบิ่งนะคะแม่ย่าถามว่าหน่อไม้หากะเฮ็ดมื้อนั้นส้มแล้วบ่แม่ใหญ่ก็เลยลองซิมให้เพิ่นเบิ่งนะคะส้มคักละค่ะพี่น้องจ้านี่เฮาก็เอามาล้างน้ำก่อนนะคะจัก สามสี่ น้ำจ้าล้างเอาน้ำเปรี้ยวออกหน่อยแอจักหน่อยนะคะให้มันเปรี้ยวพอดีแซ่บนะคะพี่น้องคะนี่ปั่นปั่นปั่นออกค่ะหลังจากเฮาล้างน้ำแซ่บแล้วเรียบร้อยนะคะเฮาก็ไปข้างหม้อนะคะเอาหม้อมาตั้งเตาค่ะน้ำเดือดแล้วเฮาก็เอาหน่อไม้ลงไปจ้ะพี่น้องค่ะสิ่งสำคัญนะคะอย่าลืมใส่ตะไคร้ด้วยนะคะทุกคนนี่ไปค่ะพี่น้องบัดนี้แม่ใหญ่สิพาไปเก็บอันใบแมงลักหรือว่าอันผักอีตูนะคะพี่น้องคะนี่โอ้ยผักอีตูพยานปลูกไว้งามบักคักค่ะพี่น้องตัดหญ้าออกแล้วมีแต่ผักอีตูอ้อยต่อยอยู่โอ้ยสะออนคักจ้ากินขนมเส้นคือสิแซ่บค่ะพี่น้องไปค่ะบัดนี้ตัดผักแล้วเรียบร้อยแล้วเฮาก็มาต่อกันที่แกงหน่อไม้ส้มของเฮานะคะอันดับแรกก่อนนะคะเวลาเราแกงหน่อไม้ดองหรือหน่อไม้ส้มนะคะเอาเอาหน่อไม้ลงไปต้มให้มันสุกก่อนจ้าพี่น้องค่ะอย่าเพิ่งปรุงรสนะคะมื้อนี้เฮาสิอั่นแกงแบบแซ่บๆสู่พี่สู่น้องนะคะ ซิมเบิ่งก่อนจ้าพี่น้องค่ะหน่อไม้ดองจืดแล้วเราค่อยหาพริกแกงลงไปค่ะพริกแกงของเฮาก็บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้องค่ะมีพริกแล้วก็มีอั่นหัวหอมแดงค่ะจากนั้นเราก็ใส่ไก่ลงไปค่ะทุกคนอย่าไปคนมันเด้อค่ะพี่น้องมันสิคาวจ้าอันนี้ก็คือได้ตัวช่วยนะคะลูกชายมาถือกล้องให้ค่ะหลังจากที่น้ำเดือดนะคะนี่ใส่ใบมะขี้หูดลงไปค่ะพี่น้องค่ะหลังจากนั้นนะคะมันเดือดอีกรอบนึงเฮาก็คนๆเบิ่งว่าไก่สุกดีหรือยังนะคะอ่าถ้าไก่สุกดีแล้วก็เตรียมตัวปรุงรสได้นะคะเดี๋ยวปิดฝาให้มันหอมอีกจักหน่อยก่อนเด้อพี่น้องนี่หลังจากที่ไก่สุกดีแล้วนะคะตอนนี้เราก็มาชิมรสกันก่อนค่ะทุกคนเพราะว่าเวลาเราจะปรุงพวกแกงหน่อไม้ดองนี่เราจะชิมรสชาติเบิ่งก่อนนะคะว่าเปรี้ยวมากไหมเค็มมากไหมนะคะเพราะว่าในหน่อไม้ดองนี่ก็จะมีนี่อันเกลือนะคะเป็นส่วนประกอบส่วนหนึ่งสิเฮ็ดให้รสชาตินี่เค็มนัวโดดนะคะเราชิมน้ำเบิ่งก่อนเด้อจ้ะพี่น้องค่ะแล้วเราค่อยปรุงรสค่ะถ้าเกิดว่าเราปรุงรสไปก่อนบ่ได้ชิมนี่มันจะเค็มโพดค่ะพี่น้องค่ะแม่ใหญ่เคยลองแล้วค่ะ นี่ก็ใส่ปลาร้าลงไปนะคะ ทุกคนคะค่อยๆใส่ค่อยๆชิมค่ะ เพราะถ้าแกงหน่อไม้ดองนี่มันส้มมันจะเอาคืนยากค่ะ มันมันเค็มพี่น้องโอ้ยเว้าผิดเอาละค่ะปรุงรสแล้วเรียบร้อยแล้วบัดทีนี้นะคะก็ชิมรสเบิ่งนะจ๊ะรสชาติกลมกล่อมเราก็ค่อยใส่ผักลงไปค่ะพี่น้องคะบัดนี้นี่ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นใบแมงลักหรือว่าผักอีตู่บ้านเฮานี่แหละค่ะพี่น้องนี่หอมๆเลยค่ะพี่น้องแล้วเรียบร้อยแล้วจ้า ปิดฝาไว้ให้มันหอมนะคะปิดไฟแก๊สค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนบัดนี้ก็ย่อมาสู่พยันกินค่ะนี่โอ้ย อันนี้จะเป็นนักเก็ตไก่ของทิกเกอร์นะคะแกชอบกินนะทอดให้แกนะคะมานี่ก็กินกันเลยค่ะพี่น้องคะมาเด้อค่ะกินข้าวค่ะพี่น้องคะพอยันก็มาจากเฮ็ดงานพอดีเนาะค่ะสดแกงฮ้อนๆกับข้าวสวยแซ่บๆค่ะพี่น้องคะมาเด้อจ้ากินข้าวนำกันเด้อค่ะโอ้ยแซ่บจนดูดนิ้วค่ะ
ต่อเอาเพื่อกินอะไรกัน อันนี้เป็นนักเก็ตไก่
ทำไมไม่เทใส่จานเลยมาบีบใส่
แบบนี้